สวัสดีจ้ะทุกคนมาเริ่มการแข่งขันกันไหม สวัสดีฉันพร้อมมั้ง ขนาดเรายังไม่เริ่มฉันก็มีไอเดียแล้ว ดูสิ มีมาด้วยสนุกจังเลยโอ้อะไรกันเนี่ย โอเค มาเริ่มกันเถอะสวัสดีค่ะดีจ้าดูทางนี้ภารกิจแรกทุกคนต้องทำเจลลี่โอ้นั่นมันสบายมากเราต้องการเจลาตินและก็น้ำตาล เอาทั้งสองมาละลายในน้ำ และก็ผสมให้เข้ากัน ใช้ช้อนใหญ่ๆมือจะได้ไม่เปียก คนจนละลายหมด ย่ามั่นใจว่าเจลลี่ของย่าดีที่สุดเลย เราต้องการวิตามินด้วย แค่ผลไม้2ตะกร้าเล็กๆก็พอแล้วจากนั้นก็หั่นอย่างปราณีต ปอกเปลือกออกให้หมดด้วยนะจ๊ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ต้องแน่ใจว่าไม่มีอะไรหล่นออกมา ต่อไปก็ราดเจลลี่ที่เราทำลงไป นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมาก เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็รอสักครู่ และเจลลี่ของเราก็เซ็ตตัว พอเอาแม่พิมพ์ออกเราก็เห็นสิ่งที่สวยงามและมีประโยชน์มากๆเรียนรู้นะจ๊ะเด็กๆ จริงๆก็ไม่เลว ใช่ไหมเบ็ตตี้ ไม่ต้องหลังมือก็ได้นะ แต่ช่างเถอะ ฉันจะเริ่มจากลูกกวาดสกิทเทิลส์ เอาลูกกวาดแสนอร่อยออกมาแยกใส่ชามตามสีเมื่อทำเสร็จแล้วก็ใช้ที่เผาละลายพวกมัน ลุยเลยโอ้พระเจ้าคุณย่ามีถังดับเพลิงไหม โอ้ไม่เอานะทุกคนทุกอย่างอยู่ภายใต้ความควบคุม มาอุ่นเครื่องกันเลย เมื่อละลายหมดแล้วก็เทใส่ขวด ค่อยๆเทนะสีจะได้ไม่ผสมกัน แบบนี้แหละ ต่อไปเราจะแช่แข็ง เร่งกระบวนการนิดหน่อย เรียบร้อย เจลลี่พร้อมแล้วเหลือแค่เอาเจลลี่ออกจากขวด ได้แล้วนี่ไง ดูสิเด้งดึงเด้งดึงด้วย ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าน้ำก็ไม่มี ช่างเถอะ ฉันแล้วว่าจะทำยังไง ฉันจะใช้นมใช้ได้เหมือนกัน เออเหรอ ดูนะเมเบล เทนมใส่ชาม เติมโกโก้ลงไป ใช้ตะกร้อมือผสมให้เข้ากัน จนมันละลายแบบนี้ เอาละและต่อไปก็เทใส่แม่พิมพ์พิเศษ ค่อยๆนะจะได้ไม่หกเลอะเทอะ จากนั้นก็ทำน้ำแข็ง ด้วยสเปรย์แช่แข็งแบบนี้แน่นอนมันเร็วกว่าเฮ้ยหยุดนะอย่าทำให้ฉันกลัวสักที ออกไปเลยปล่อยให้ฉันทำงานสงบๆเอาล่ะ นี่สิที่ฉันพูดถึงเจลลี่พร้อมแล้ว ออกมาเป็นช็อกโกแลตแท่ง น่ารักจังเลย กินให้อร่อยนะ โอ้ได้เลยเย้ไม่อยากจะเชื่อมันจะสวยขนาดนี้ ฮะขวดนี้ดูเหมือนของจริงเลย รสชาติจะเป็นยังไงนะ ไม่แล้วไปกันต่อ อ๋อเจลลี่ช็อกโกแลตตลกจังอะดูสิ หวังมันจะอร่อยเหมือนกันนะ ก็ไม่แล้วแต่น่าจะดีกว่านี้ ทีนี้มาลองเจลลี่อันสุดท้ายกัน โอ้โหมีผลไม้มากมาย ทำให้ดูน่ากินมากๆ หวานแล้วก็อร่อยมากเลยนี่คือเจลลี่ที่ดีที่สุดแน่นอน โอ้นั่นไง เห็นไหมอยากคือเชฟตัวจริง ได้เวลา rock and roll แล้ว โอ้นี่มันก็สนุกดีนะแล้วก็มันด้วยไม่รู้เลยว่าคุณย่าจะเล่นได้เก่งขนาดนี้ยูฮู โอ้เย่ นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ๊ยพอแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยคุณย่าดูนั่นสิมีแวมไพร์ด้วย ขอโทษค่ะต้องตั้งใจสักหน่อย พิซซ่าใช่แล้วทุกคนได้ยินถูกหนูอยากกินพิซซ่า ได้สบายมากเหมือนกินกล้วย เริ่มจากที่แป้งอะไรเนี่ยเอามือออกไปเลยนะย่าแสดงให้ดูถ้ามาแตะของย่าจะเจออะไร ย่าขอท้าดวลเร็วเข้าอย่าคลิกคลาด ก็ได้ค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย โอ้ ทำไมแข็งแรงจังเลยคะคุณย่า โอ้ก็เธอไม่รู้ว่าย่าผ่านอะไรมามากมายฮะ เป็นไงล่ะสมควรแล้ว โอ้โหคุณย่าน่ากลัวจังเลยอะ เอาล่ะมาทำกันต่อดีกว่า เอาแป้งมาแล้วก็ใช้ไม้นวดลงมือนวดแป้งให้บางมากที่สุดเลย โอ้เยี่ยมมาก และทีนี้ก็โอ้ใช่แล้วเอามาให้ย่าทีสิ ถือไว้ย่าจะต่อยสักหน่อย ซ้อมให้น่วม บางจงบางเดี๋ยวนี้ ฮะ สมบูรณ์แบบขอบใจนะจ๊ะที่ช่วย เอาล่ะทีนี้ย่าจะเพิ่มมะเขือเทศบด แต่ว่ามันเปิดไม่ได้นะสิ โอ้ช่วยย่าหน่อยนะจ๊ะ ไม่มีปัญหาค่ะ1 2 3ฮะเสร็จแล้ว ส่งต่อเลย โอ้ต้องแบบนี้สิเพิ่มมะเขือเทศบดที่แป้งและก็เกลี่ยให้เป็นชั้นบางๆขูดชีสลงไปเยอะๆจากนั้นก็วางไส้กรอกบนชีส ออกมาสวยงาม ทีนี้ก็เพิ่มความร้อนสักหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า โทษทีจากความหลังย้อนกลับมาอีกแล้วนะ เอาละย่างพิซซ่า นี่เบ็ตตี้ดูสิว่าฉันมีอะไร ฮะ ฉันสามารถเปิดได้ทุกกระป๋องเลยนะ
Wow.
โอ้ขอบคุณเมเบล มาทำอาหารพร้อมๆกัน เกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นก็โรยชีส และไส้กรอกด้วยหอมจัง เธอทำไม่ดีกว่าฉันน่ะอ๋อต้องใช้ลูกไม้ซะแล้ว งั้นก็พิซซ่าของฉันเกือบจะพร้อมแล้วเอาไปเข้าเตาอบฮะ อะไรอะเธอทำฉันพังหมดเลย ขอบคุณนะเชฟ งั้นก็ รู้อะไรไหมเอานี่ไปซะ เฮ้ยอะไรเนี่ยหยุดนะอย่าทำแบบนั้นไม่เอาหน่าเมเบลฉันไม่ได้ตั้งใจ เลิกทะเลาะกันสักทีเดี๋ยวย่าจะจัดการทั้งคู่เลย ได้เวลาส่งพิซซ่าแล้วนะ แต่ว่าเราทำทุกอย่างพังหมดเลยอะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง กินเลยจ้ะหลานรัก อ๋อ สวยจังเลยอะ แล้วนี่มันคืออะไร อี มันคือแป้งดิบเหรอ อ้าย ไม่เหมือนพิซซ่าเลยสักนิด แล้วนี่คืออะไรถาดว่างเปล่า ถามจริง โอ้ มาลองพิซซ่าสวยๆอันนี้กันเถอะ ม้วน แบบนี้ยิ่งกินง่าย ขอบคุณค่ะนี่สมบูรณ์แบบเลย ฮ่าก็แง่อยู่แล้วอะไรจะอร่อยไปกว่าอาหารของคุณย่าอีกล่ะไขข้องใจบ้างย่าสุดยอด ว่าไง เธอชอบคลิปนี้ไหมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย